คลิปนี้จะมาแบ่งปันเทคนิคการเลือกดอกไม้อย่างมืออาชีพครับ 2 เทคนิคง่ายๆ ที่จะนำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ เทคนิคแรกเลยนะครับ นั่นก็คือเราเลือกดอกไม้ที่เป็นโทนสีเดียว แล้วก็ขนาดเดียวกันไปเลยทั้งหมดนะครับ ความเท่ากันและปริมาณที่มากเนี่ยก็จะทำให้แจกันของเราครับ มีความสวยงามและก็โดดเด่นขึ้นมาได้
อย่างเช่นช่อนี้นะครับจะเป็นช่อกุหลาบสีแดงนะครับสีเดียวแล้วก็ขนาดเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับเวลาที่เราเข้าช่อแบบนี้นะครับหรือว่าเราใส่แจกันเนี่ยด้วยความที่ขนาดเท่ากันและปริมาณของเขาที่เยอะนะครับเวลาที่เราใส่ไปในแจกันเนี่ยก็จะทำให้แจกันของเราดูสวยและดูแพงมากยิ่งขึ้น
ส่วนเทคนิคที่2นะครับเราจะต้องเลือกดอกไม้ที่มีโทนสีใกล้เคียงกัน และมีขนาดแตกต่างกันถึง 3 ระดับนะครับ
เวลาที่เรามีดอกไม้สักประมาณ3ชนิดขึ้นไปนะครับแล้วก็โทนสีไล่เรียงกันดอกไม้ของเราจะดูสวยแล้วก็ดูแพงมากยิ่งขึ้นอย่างช่อนี้นะครับทั้งหมดเนี่ยจะมีดอกไม้อยู่3ไซส์นะครับก็คือจะเป็นดอกกุหลาบดอกใหญ่แบบนี้นะครับ1ดอกนะแล้วก็ไซส์ที่2สีก็จะใกล้เคียงกันนะครับนะเป็นดอกเบญจมาศแบบนี้นะครับเห็นไหมฮะโทนสีใกล้เคียงกันและก็ขนาดดอกเนี่ยนะครับจะขนาดดอกเล็กกว่าดอกกุหลาบแบบนี้นะครับและจะเป็นดอกแซมนะครับอีกหนึ่งสีนะครับแบบนี้นะดอกแซมจะเป็นดอกเล็กๆนะครับและโทนสีใกล้เคียงกันนี่เป็นไงล่ะมืออาชีพทำให้ดูคุณเองก็สามารถทำช่อดอกไม้แบบมืออาชีพแบบนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับลองเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูดอกไม้ขนาดเดียวกันสีเดียวกันแบบนี้และดอกไม้ที่สีไล่โทนเดียวกันมีขนาดแตกต่างกัน3ระดับนะครับ
เพียงเท่านี้ครับทุกๆคนก็สามารถที่จะทำดอกไม้ได้อย่างมืออาชีพแบบKruDATCHแล้วละครับ ลองไปทำดูนะครับ แล้วได้ผลยังไง อย่าลืมมาคอมเมนต์บอกKruDATCHด้วยนะครับ